อืม
อ่ามาแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะ Vichitra Koop พงศกรพาคุณยายมา
อืม
จากหมู่บ้าน
อืม
ที่ที่รอค
ที่ที่เราคี
ี
อืม
จะมาเราจะมาเรียนภาษากะเหรี่ยงกันนะคะ
อืมอืม
เป็นผลไม้หลากหลายเยอะแยะเลยค่ะ
อืมโปซ่า
ผลไม้เยอะเลย
โปซ่าอืม
อันนี้เขาเรียก
อืมโปซ่า
ปอซา
อืม
ปอซา
อืม
อ่ะเด็กๆว่าตามด้วยปอซา
อืมโปซ่า
ปอซา
จะได้เรียนพร้อมกันอ่ะอันนี้อะไรคะ
กอกะกอกะซ่า
กอกะซะโอ้
อืม
กอกะซะ
อืม
กอกะซะคือมะเขือพวง
อืมอืม อืมแต่ละอย่าง
กอกะซะกอกะซะอะไรนี่อะไรคะ
อืม จะกุยกุยซ่าอืมจะกุยซ่า
จะกุ้ย จะกุ้ยซะซะทุกอย่างแปลว่าผลไม้
อืม อืม อืม
อ่ะซะซะผลไม้นะกล้วยแปลว่ากล้วย
อืม อ่ะกุย
กล้วยกล้วยกล้วยก็จะกุ้ยซะ
อืม
อะไรเด็กอ่านว่าอะไรคะออกเสียง
ตะวีซา
แต่ละนี่
ออกเสียงตามคุณยาย
วีซา
กุยซ่า
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเออ sit down sit down กุยซะกุยซะ อ่าคุณยายคุณยายบอกเลยอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เกตูโปร
เก
เกตูโปร
เกซูโปร
อืม
อ่าไหนออกเสียงที่เด็ก
เกตูโปร
ๆเกซูโปรแปลว่าอะไร
อืม
รู้ไหม
อืม
กล้วยข้างในอ่ะกับเออเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันแต่ลูก
กล้วยข้างในอ่ะเนาะ
อืม
เมื่อวานเขาบอกมาลืมไปละเรียกอะไรไม่รู้ อ่าแล้วนี่อะไรคะยาย
น้องหัวโป
นอว
นาวโปร
อืม
นอวโป
นาวโป อ๋อภาษาไทยเรียกว่า ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้ใส่ในเครื่องในในแกงตะไคร้ใส่ในแกง และอันนี้อะไรคะ
พ่อแม่ช่วย
โอ้โห
ปอเมชู
อ๋อหน้าตามันเหมือนกับทุยเลยนะก็แบบทุย
อืมอืมอืม
ทุยแปลว่า
ปอเมชุยปอเมชุยปอเม
ปอแม่ทุย คือ
อืม
น่าจะเป็นข่านะ
อืม
หรือว่าขิงอะไร ดอกขิงสักอย่างหอมๆได้กลิ่นปอแม่ทุย อืมปอแม่ทุย แล้วก็อันนี้อะไรคะ
ดุคุสะ
อ่ะเด็กๆภาษาไทยเรียกว่าอะไร
โด โคซา
โลโกซาอ่ะแล้วภาษาไทยอ่ะ รู้ไหมคะภาษาไทย
ไม่รู้
อันนี้เรียกว่ากล้วยอันนี้เรียกว่า หัวปลี
หัวปี
หัวปลีไหนพูดหัวปี
หัวปล
หัวีปีคือมาจากกล้วยหรือว่ากล้วยมาจากหัวปีรู้ไหม
อืม
ข้างในนี้เปิดออกมาเป็นเล็กๆๆแล้วมันพอมันโตมันก็เป็นเนี้ยเป็นกล้วยขึ้นมา เชื่อไหม เชื่อเหรอคะโอเคเชื่อก็แล้วไปเนาะไม่เชื่อก็ต้องมีมีเหตุมีผลมาโชว์กันนะอ่ะขอนี้หน่อยยกอุ้มขึ้นมาให้หน่อย
เฮ้ย
นี่ลูกอะไรคะ
ไว้จอ
โกจิฟะ
โกจิซะ อ่าคิดถึงโกรจิโกรเคยไปหรือยังโกรจิโกรหมู่บ้านโกรจิโกรโกรจิซะ
โก
อ่า
จิซะ
อ่าแล้วเอาไปทำอะไรกิน
นโม
ทำกินเป็นไหม
เอาไว้โรย
แล้วเหรอ
นะ
โรย
โรยแปลว่าโรยอะไรโรย
กล้วยบ่า
เออโกจิซะโอเคค่ะเก่งมากเด็กๆทุกคนอันนี้สุดท้ายลูกอะไร
เปิดเนื้อซะ
อะไรซะนะ
เปิดเนื้อซะ
เบอร์น้อยซะโอ้ลูกใหญ่มากเบอร์น้อยซะขนุนขนุนขนุน
เปิดเนื้อซะ
เออดี
เบอร์น้อยซะเก่งมากเก่งมากตบมือให้ทุกคน
เปิดเนื้อซะ